เสร็จจะปิดร้านขายของ
แล้วก็
เราก็จะมาดูลูกๆเรา หอยเชอรี่สีทองของเรา แล้วเราจะมาส่อง นะ เห็นไหม นี่ เต็มเลย อันนี้รุ่นแรก รุ่นแม่ รุ่น อันนี้รุ่นแม่เขาจะตัวอ้วนๆรุ่นนี้ นี่จะเป็นรุ่นลูก นี่ไงมีเพื่อนบ้าน <laughs> ปลาทอง นี่รุ่นลูก รุ่นลูกไข่ก็จะเป็นเล็กๆอย่างนี้ ยังไม่ อันนี้เพิ่งไข่เมื่อกี้ นี่แม่เขากำลังคั่วไข่ออก เห็นไหม รุ่นนี้อีกหน่อยก็จะ ลาบได้แล้ว ก้อย มันมันก็จะเป็นสีทอง ยังไม่เป็นสีดำนะคะ หอยเชอรี่ของเรา อันนี้บ่อ บ่อ มัธยม อันนี้จะเป็นบ่ออนุบาล อันนี้จะเป็นบ่ออนุบาล ไข่ แล้วก็จะเอาไข่ เอาไข่วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้เขาลงไป เป็นบ่ออนุบาลขึ้นมา แล้วเราก็แยกเลือกเอาทีละตัวละตัวไป ไปใส่บ่อมัธยม วันนี้ไม่มีอาหารเท่าไหร่ก็เก็บใบกล้วยมาให้เขากิน
<laughs>
อู้เขากินหัวอาหาร
แล้วก็จะเสริมด้วยหัวอาหารเนาะ
จริงๆก็จะได้แหนแดงทุกวันเอามาให้
นี่ใบกล้วยเขาก็กินด้วยใช่ไหม
กิน กินหมดทุกอย่างใบผงชูรส
อ๋อ
ใบกล้วย ไปแล้ว ดึกแล้วเดี๋ยวเราไปนอน ดูต้นไม้ ก็พอ <sighs> เสร็จภารกิจไปหนึ่งอย่าง ให้อาหารลูกๆ อุ้ยแม่สร้างงอบ มันกินไหมนี่